สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญาค่ะ วันนี้คุณครูนะคะ ก็มีเกมมาฝากเด็กๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้จุดประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้เด็กรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวได้ค่ะ สอง เพื่อให้เด็กรู้จักแยกหมวดหมู่สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ กาแฟนั่นเองค่ะที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ แตงโมนั่นเองค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ กระเป๋าเดินทางค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลย แปรงหวีผมที่ไม่เข้าพวกค่ะ ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ แตงกวาค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ จักรเย็บผ้าค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ หมวกแก๊ปค่ะ ที่ไม่เข้าพวก ภาพไหนนะ ไม่เข้าพวก เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ กรรไกรค่ะ ที่ไม่เข้าพวก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ